สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ได้พี่น้อง สบายดียามแลงๆ ที่พากันตื่นนอนพี่น้อง
ลูกป้าละยุ่งแน่นี่กูว่าจิมาอันแหะอันนั้นอยู่เทิง
ป่าเป็ดแหบ มื้อนี้หันที่เป็นวินพี่น้อง มื้อเช้านี้ฝนตก ฝนตกริน บ่แม่นฝนตกแต่เมื่อคืนนี้บ่แม่
ตกพื้นก็บ่ได้แห้งหากะแห้งจ้ะ
ฝนมาตกมื้อเช้านี่พี่น้อง แล้วก็ทิพย์ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิไปไส <laughs> ก็เลยว่า อันมันเย็นๆแหน่ก็เลยว่าเขาไปสวนแล้วก็ไปถางหญ้าเนาะ ไปถอนหญ้าคิวอิหยังค่ะพี่น้อง ก็ก้มๆเงยๆเนาะ สับหญ้าคิวแล้วก็เอาไปถิ่มค่ะ แล้วทีนี้ก็ประมาณบ่าย 1 เนาะ เฮ็ดแต่เช้าจนฮอดบ่าย 1 แล้ว ทีนี้ทิพย์ก็เลยรู้สึกว่าวินๆหัวหิวข้าวก็เลยมา มาก็บ่อยากข้าว อาบน้ำแล้วทีนี้ก็นอนพัก ก็ลุกขึ้นมาก็เป็นวิน <laughs> ลุกมากินข้าว กินข้าวแล้วก็ยังวินอยู่ก็เลยนอนต่อพี่น้อง หากะลุกเนาะ ปุ๊บเลยบ่ฮู้ว่าเป็นนำหยังหั้นนะ แต่เดี๋ยวนี้ไคๆแหละ จักเป็นนำหยัง เป็นนำก้มๆเงยๆ <laughs> บ่สิถ่ายว่าไปเลย ก็จะเอาเห็ดมาขายให้อีกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ผู้ที่ทิพย์เห็นในป่านี่เขาจะเอาเห็ดมาขายให้อีก ทิพย์ซื้อเท่าไหร่ ประมาณ 180 180 ปลายเลยพี่น้องต่อกิโล แต่ว่าคันเขาจะไปขายอยู่ตลาด คันเขาเจ้าไปซื้อไปขายต่อนะคะเนาะ ไปซื้อต่อนำแม่ค้าก็สิประมาณ 200 ปลายกว่าบาทนี่แหละ ประมาณ 130,000 150,000 เนาะ เขาเจ้าขายนะ แต่อันนี้เขาเจ้ามาขายให้เฮาในเฮือน พอดีมื้อก่อนแม่ที่ว่าคันเขาซื้อ เขาเจ้าซื้อประมาณ 100,000 แบบแม่ค้าเขาซื้อไปเนี่ย แล้วทิพย์ก็เลยเอาราคาตัวนั้นมาซื้อนำเขาเจ้า เด้พี่น้อง เห็ด เสียดาย แต่ว่าเห็ดอันนี้มันจะเป็นเห็ดป่าช้าได้ที่จะซื้อไว้ แต่ว่าจะซื้อไว้กินเองหั้นนะ บ่แน่ใจว่า FC สิถือบ่ แบบว่าเฮาก็กินมาแต่น้อยจนใหญ่นะพี่น้อง ในป่าบ้านเฮาในทางหลังนี่แหละ แม่น้องนิวโทรมาหยังเนาะบัดนี้ นี่ เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดบักหลายๆนะ มีแต่โลครึ่งหนึ่งเด้เนี่ย นี่ มีแต่โลครึ่ง บ่ได้อันนั้นหลายเลยฮะ บ่ได้ไว้ บ่ได้หนักหลาย เออ สงสัยว่าเขาโทรให้ไปเอาปลาไปจังนี่ หรือโทรให้ไปถ่ายปลากับผู้เด้อ อันนี้แม่ที่ไปตึกสะดุ้งมาพี่น้อง ได้เต็มกระตา อันนี้นี่ นี่ ได้เต็มกระตานี่ ดูนี่ ปลาซิว แม่ เจ้าสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดปลาแดกบ่ เออ บ่ต้องอัน บ่เผาอันนั้นเด้อ เฮาสิมาแล้วเฮาสิเสียขี้เฮ็ดแซ่บๆไว้ เออนะ เฮาดุอยู่ดอก เฮาสิอันเสียขี้ ซุเจ้าเฮ็ดบ่เอาขี้ออกมันขม ไผ
พยามัน มาก็ตามมัน มันมา
อีเนย เออ คิดว่าโทรมาบอกหยังลูกเพิ่นมา
สอนฮะ
เขาแม่น้องนิวครับ ไปสอนแม่อิซ่าได้ซะแม่ <laughs> แม่นิซ่าน้องไผ่ก็อยู่ห้วยกัน ยังบ่ได้พากันเกลือหมูเกลือมัดอีแม่วะแต่ว่าที่ว่าสิไปเบิ่งเขาเอาปลาก่อน อยู่เฮือนเวียกไล่แม่วะเกลือหมูเกลือหยังของนอกห้องนงหั่นแหละที่บ่ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังหรอกเพียงคอยคำยามแลงตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแลงเอายุงกินมื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดปวกที่ว่าสิเลาะอยู่ในแถวสวนหั่นแต่ว่ามัวแต่ทางหญ้ามื้อนี้ก็ทางได้หลายเติบพี่น้องไปทางอยู่สวนเทิงเพราะว่าต้นนั้นหั่นแฮ่งนานทางค่ะมันแฮ่งใหญ่มันแฮ่งสีหยาบมันแฮ่งสีอันนั้นยากขนาดพี่น้องคือตัวนี้ก็ค่อยๆเฮ็ดไปส่วนหลุมก็วางแล้วก็มาเฮ็ดลานมากเลยพี่น้องอะโก้ยน้องสิล่มอีลามาแต่ใต้นั่นนะไปเห็นยังแม่บตีหัวบ่คือบ่ตีเป็นยังคือบ่ตีบ่น้อยบ่แม่อีลาคือบ่ตีไปชอเขาค่ะเอาละสิขึ้นได้บ่ผู้คือบ่ขึ้นถ้ามันเป็นนั้นเพิ่นดึงอันน้องเลยเอาก้อย
วาง ฮะขึ้นเร็วเร็ว
ก้อยก้อยได้บ่นี่ <laughs> สองเกอดึงขึ้นในทรงค่ะอ้าวไผมาน้องชายอันนี้น้องชายเนาะน้องชายกำลังมาไปมืดเทือนนี่เลยตอนนั้นแม่น้องนี่ว่าอันบ่ได้มีไผอยู่เฮือนเด้อก็จะไปหวยเบิดตอนนี้แม่ทิพย์ก็มาแล้วพร้อมกับป้าหนึ่งกระตาปลาชิวเดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งเขาเอาปลาก่อนเพราะว่าป้าน่ะมันยังขึ้นอยู่เพราะว่ามื้อเช้านี้ค่ะฝนตกเด้พี่น้องแต่ว่าก่อนอื่นสิพาแวะสวนจักหน่อยหนึ่งก่อนแวะกับเขาสวนนี่ทิพย์น่ะเมื่อยนำมันแหละพี่น้องเมื่อยเมื่อยเด้เมื่อยนำคนเขาแล้วเขาบ่อัดให้ทิพย์เนี่ยนะนี่เป็นกระโปรงจังซี่มึงดูนะ จักสิว่าจั่งใดเที่ยวแล้วก็บ่ปิดให้สิแหละหญ้าขึ้นเต็มมึงดูพี่น้องเต็มไปด้วยสีเขียวเต็มไปด้วยหญ้าคิ้วนี่เนี่ยไปยังเนาะใบสาบเสื้อบ่อยู่ไทยเอิ้นนะพี่ขึ้นมาเต็มแล้วเนี่ยรุ่นเล็กรุ่นน้อยรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นป้ารุ่นลุงรุ่นเล้ารุ่นหลานนี่นี่เด้พี่น้องบอนทิพย์มาทางมื้อเช้านี่เขตนี้เนาะเขตนี้จนหอดพูนที่เห็นเป็นแป้นนี่แม่นทิพทางออกหมดเลยเนี่ยแต่มิดมันสิเป็นหกๆอยู่แบบนั้นเนี่ยแบบนี้มันสิเป็นแบบนี้แล้วก็ทางออกทางออกแล้วทิพย์ก็เอาไว้เป็นจุ่มแบบนี้กล่องแซนนี่พูนหอดพูนนี่แถวนี้แบบว่าที่กลมๆเงยๆนะมื้อเช้านี้มันก็เลยอยากเป็นวินหั่นล่ะนี่ยังทางพูนทางพูนทางพูนจนหอดพุ่นเลยเลยพี่น้องอันนี้เราจะใส่เวลาอีกประมาณ 2-3 วันเวียกนะบ่อึดบ่อยากอีหลีเด้อพี่น้องคันสิเฮ็ดแบบสวนเต็มรูปแบบช่วงนี้ก็ช่วงยามฝนเนาะหญ้าก็ขึ้นก็สิได้ถอนหญ้าถอนหยังนี่แหละว่าสิปลูกมะฮุ่งแต่ว่ามันมีแบะเขานะหั่นทิพย์ก็ต้องไปจัดการหัวแล้วเบิ่งดูนี่ประตูหัวก็เป็นจังซี่นะพี่น้องคือท่านทิพย์ออกนะสิแบบปิดให้มิดชิดแต่เวลาเขาเจ้ามาออกหั้นนะแบบเขาเจ้าไปหาเห็ดบ่เขาเจ้าเที่ยวทางนี้บ่แบบว่าส่วนนี้เพิ่นก็มาเที่ยวนำหั้นนะก็บ่ฮู้ว่าไผที่ว่าเป็นคนบ่ปิดหั้นนะนั่นแหละเฮ็ดให้งัวอันนั้นแบะมันมักเข้าหั้นนะหาเบิ่งเห็ดปวกนี่พี่น้องเพราะว่าตอนเธอแล้วนี่มันออกในแถวนี้แต่ว่าเห็ดปวกตัวนี้มันเป็นเห็ดปวกจิกเนาะที่ก็บ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่อนเก่าบ่เพราะว่าเห็ดปวกแต่ละรุ่นมันเก่าบ่แม่นเห็ดอันเดียวกันหั้นนะเทื่อก่อนนะมันจะเป็นเห็ดปวกขาวเนาะเห็ดปวกโพนหั้นนะแต่ว่าเทื่อนี้มันเป็นเห็ดปวกจิกเห็ดปวกจะเป็นดอกสีดำดอกน้อยขายดอกเข้มก็สิบ่ออกดอกมาเฮาสิไปเบิ่งน้ำกันตอนนี้หัน <coughs> ผักตบออกหลายหลายทางผีเต็มแล้วก็ทางผีก็คือกันผีขยายหลายหลายตอนนี้แต่ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง <laughs> เสียงน้ำไหล อยู่บ่อนนี้ค่ะ ทิพย์มาหลิ้นตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยเด้ เห็นรีฝนตกแล้วก็ฟ้าวมา แล้วมันก็มีอีกบ่อนหนึ่ง บ่อนทางพู้น ลงมาทางพู้นแหละพี่น้อง คันแม่นยามฝนตกนี่ไปโดดเครือบักสูงๆหนึ่ง โดดต้นไม้ แบบว่ามันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่มันอยู่ในห้วย แล้วมันก็เป็นเนิงๆ ขึ้นไปแล้วมันจะเป็นเนิงๆ ก็ขึ้นไปโดด บางบ่อนก็สูงพู้นแหละ ก็อันนี้ยังต่ำเด้นี่ บ่อนโดดนะ บางบ่อนนะ ขึ้นเครือบักสูงๆหนึ่ง โดดลงมาบักคักๆ พะลานหินนี่มันจะมีสองบ่อนเนาะ วังน้อยกับวังใหญ่ หรือว่าวังลุ่มกับวังเทิงอะนะ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอยู่วังใด ลองส่องเบิ่งกัน มาเฮาคือไปนอนอยู่หั่น การ บักการ บ่เห็น บักการ ป้า ซุมเพิ่น พู้น ได้บ่ แยงนี่ก็ซื้อใหม่ได้พี่น้อง มา ซื้อมาแล้วก็นั่งสู้อยู่ แล้วก็มาสอนเลย สอนกับน้ำไหล ปลามันขึ้น บางคนเขาเจ้าก็มาตึกสะดุ้ง แม่นิสาคือสิตึกสะดุ้งทั้งๆ ฮะ ลงไปไล่ปลา เออ เขาเจ้าให้ลงไปไล่ปลา เบิ่งทางลงก็ได้ <laughs> เบิ่งมีแต่ฮอยขูดนี่ ฮอยขูดลง แยง นอกจากมีแยงก็ยังมีสวิงอีก เอ้ย ยังมีอันนั้นได้นี่ ยังมีอันแห ปลานี่เด้ เออ นี่ปลาขึ้น นี่ปลาขึ้น พี่ พี่น้อง นี่ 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 เบิ่งดูนี่ เออ ปลาขึ้นเนาะ ฮะ ปลา นี่ปลาขึ้นนี่ ดูนะมันไหล นี่ นี่ พุ่นน่ะ
ไหลมาลูก ไหลมา ไหลมา
โอ้
ซี่ไหล พี่ พี่ ลงบ้างอะ
ปลา พี่น้อง หลายเด้ พี่ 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 มึงดูหั่นน่ะ นี่ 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 ไหลลง ไหลลง <laughs> เออ เก็บลง ฮะ มันบ่ลง บ่เห็นอยู่พี่ พู้นมันสิขึ้นแท้น่ะ พู้น มันก็แล่นขึ้นคือกัน
ต้องการอะไร
ห้วยนี่ยามแล้งมันบกได้แต่ว่ายามนี้มันจะมีป่าจักมันมาแต่ไส
จับตีไปน้ำจับตีไปน้ำ
เรื่องนั้นคือได้ลาย
เบิ่งได้
ไปพอพอ
เด้ เบิ่งบาทหนึ่งได้หลายปานใด
โอ้เบื้องนั้นได้เป็นถ้วยใหญ่ใหญ่นั่นแหละ
เบื้องนั้นได้เป็นถ้วยใหญ่พุ่นน่ะ
เมื่อนี่นะที่เราอยู่
เจ้าเบิ้งค่ะ
ใส่ ปลา
เออจะได้เมื่อเอามาไฟ
เบิ้งนะแห่งร้านเบิ้งนะฮะ
บาทหนึ่ง
เออ เดี๋ยวเมื่อเอามาไฟมาให้เลยเด้อ
ปลาบาทหนึ่งพี่น้อง
สิได้หาวเลยเด้อจนไหลลูกเมื่อ
แล้วขาบหนึ่งเราได้น่ะ
ลูกสอง
อีแม่ซะพอเราได้ซ้ำหนึ่งซะ เมื่อเห็ดอันเสียขี้มันออกดีมันจะบ่คมหัดแซ่บปลาซิวน่ะเป็นไว้อีก
ค่อยๆมาเอิน
เฮ้ย ไว้เฮ็ดปลาแดกกินปลาแดกเขาว่าซื้อกินตัวเองเฮ็ดบ่แซ่บ
บ่ประจำ บ่ประจำเขาเห็นเป็นภาคกันนะ
ปลา
หน่อก็4 บาทค่ะ
4 บาทว่าได้กะมึงดูพี่น้องของบักใหญ่ๆมึงดูนี่
อันมาทั้งเฮิงค่าแป้ง
มึงดูของ
ค่าแป้งค่า
ถ่าย
ซี่โครงเลย
แป้งแน่
ตึกสะดุ้งค่ะ
เป็นยัง
ไปถ่ายบ้านนั่นก่อน
อีหยัง สะดุ้ง
กันร้ายว่าได้ร้าย
เออข้างนั้นมันได้ลาย มึงดูพี่น้องบาทหนึ่งฮะน่ะ คุณ
ป้าเลยค่ะมันงามค่ะมัน
ลองไหมน้องนิวกำกำมึงดู
หลายบาทนะผมมีแล้ว
ปลา เอ้าเหี่ยออกไปแล้ว
เต้นมาเลย
เรียก ไปกับยายพัน
ลายเลย คุณ 4-5 บาทว่าซั่น4-5 บาทว่าลายหนึ่ง
มามีแต่แป้งแต่แยงมันสิสา
เยอะไหม
ถ้าเบิ่งบาทต่อไปเพิ่นว่าสิไปสอนทางพุ่น
แยงหากระพุ้งใหม่มานี่
แย่งใหม่มันเลยมานมันบ่ทันได้ขาด
มา จะมันมาหรือเปล่ามันขืนไล่กับโอ้โห
มันแย่งบ่ทันได้ขาดเด้
ว่าคอยว่ามาพี่ลูกมานะแม่มาเดี๋ยวเขาจะมานะแม่มาไว้
เดี๋ยวเพิ่นสิไปทางนั้นพี่น้องอันนี้เป็นพระลานหินหน่อยนี่ทางเทิงก็จะเป็นอีกบ่อนหนึ่ง นี่ เบิ่งๆสิพาพี่น้องไปทางนั้นทิพย์จานแต่ทิพย์ล่มเพราะว่าทิพย์เคยล่มเนาะ มานี่จะได้ล่มเท่านั้น เขาสิไปถ่ายทางนั้นให้พี่น้องเบิ่ง ไปทางนี้ง่ายหรือไปทางนั้นง่ายไปทางนี้หรือไปทางนี้ดี <laughs> ไปทางนี้เขาพากันไปทางนี้ ย่านแต่สิล่มเด้อ พี่น้องบรรยากาศบ้านเฮายามมื้อแลงอีแม่หันมาตั้งแต่มื้อเช้าได้แม่นิสาก็เที่ยวเมื่อเที่ยวมาอยู่ แม่นิสาหันตึกสะดุ้งอยู่เทิงบ่ เอออยู่ลุม เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องจะไปเบิ่งเขาตึกสะดุ้ง สงสัยมื้อแลงนี่ซุมเพิ่นก็สิอยู่นี่อีกอยู่นี่ แล้วก็ไล่เนาะบัดนี้
อย่าครับ พอได้ยัง พอได้ยัง
อีแม่เอาอันสะดุ้งเมือแล้วเพิ่นปะไว้ในหั้นละกะ อันนั้นปลา ปลาแล่น ปลา ปลาพี่น้อง พาไปเบิ่งปลาทางนั้น โอ้ บ่ อยู่นี่แล้ว อย่าไปเด้ สิล้มเด้ น่ะ มันก็สิเป็นขี้เถ้า ปลา พี่น้อง นี่เบิ่งดูนี่ ปลานี่ นี่ ปลาซิว พี่ เบิ่งดูนี่ ในตีนทิพย์กะ ฮะ แต่ว่าทิพย์สิไปไล่ทางพุ้น ปลาหลายๆ น้องเคยสิไปหา แต่ว่ามัน เออ เฮ้ย ปลามันอยู่ทางพี้ เดี๋ยวเฮาก็สิไล่มันลงจังซี่ มันสิเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่ได้ ซ่าสิทิพย์เคยมาไล่หั้นน่ะ มันจะอยู่บ่อนน้ำวน น้ำวนจังซี่นะ มันจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย หาได้ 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 พี่ ปลา พุ้นน่ะ ไปจุ่ม ไปจุ่มเลย
ปลาซิวได้ปลาแล้วนี่
บ่แม่นว่าปลาซิว เออ ปลาอันนั้นเนาะ ปลาหมากกะบก นึกพี่น้อง มันจะอยู่ในนี่แหละ ผู้ปลา ผู้มันบ่ยอมอยากลงเลย ไหลมันลงไป อยู่บ้านเฮากันยามอันนั้นก็หาปลาแบบนี้แหละพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่เด้ ปลาดุกปลาข่อหยังก็มี ปลาน้อยปลาหยัง มันก็ไหลลง ห้วยนี่ก็ห่างบ้านทิพย์ประมาณสัก 200-300 300 เมตรนี่ ไปจังได๋เนาะ บัดนี้ไปขึ้นจังได๋ ทิพย์ก็ย้านล้มคือกันอยู่เด้ ไหลไปป่า ได้ทางพุ้นหั้นนะ จักสิแม่นไผ ทางนั้นก็มีคนตึกสะดุ้งเด้อพี่น้อง เขาเจ้ากำลังย่อ ล้มแบมลงนี่ ปัดโธ่ เจ็บดากอยู่
ว่ามันบอกเก่า
มี FC เพิ่นว่าเฮ็ดปลาส้มมาให้กินแหน่เพิ่นว่า เบิ่งดูเขาว่าทางนี้ได้หลายแม่นอีหลีบ่ แต่มันก็สิมีบาทหลายบาทน้อยหั้นเนาะ
วันนี้บ่ได้ไล่
แหน่เมื่อกี้คือว่าได้หลาย
บ่ได้ไล่
มันมาลงปลามันกระบอกมาลง
บ่ลง
ว่าบ่ได้ไล่
โอ้ต้องซอนไปฮอดพุ่นแหละ
อ๋อตอนก็ไม่ได้
เออใน
บ่ได้ไล่
บาทนี้บ่ได้หลายแต่ก็หลายเติบอยู่เนาะ
มานึง จนว่า
ก็หลายเติบอยู่ได้นี่
มันอยู่ไกลเนาะ
ให้เอาลงให้มันลอยน้ำนี่แต่ขี้เหงื่อแล้วก็เสือเอา
โต้ยพุ่นเพื่อนมันยังไง
พุ่นยับไปพุ่น
จับโต้คุณน้องมัน
เดี๋ยวทีบสีพาไปเบิ่งทางลุมแม่นิซาตึกทางลุมแม่นบ่ ฮะ
มันเรื่องใจ
ตึกกับไผ เนี่ยพี่น้องเฮาสิลงไปเบิ่งทางนี้ แต่ก่อนนะทิพย์บ่เคยแบบ โอ้บ่เคยตึกสะดุ้งเลยเด้ แม่ทิพย์ก็บ่เคยมีแต่เราใส่แยงใส่หยัง มายกเดี๋ยวนี้แล้วก็จะใส่สะดุ้ง มันจะไปเบิ่งทางนี้เนาะ ทิพย์เป็นมิ่นนะพี่น้องก็เลยโอ้ ก็เลยแบบบ่อยากอันเปียก มีแต่สิมาเก็บภาพให้เบิ่ง ดู ใส่เนาะ เออแม่นเมื่อแล้วบ่ พุ่น ตึกผู้เดียวบ่แม่นผู้ชาย น่าจะตึกคนเดียวมั้ง มาเมื่อเทื่อนเลยได้พี่น้องน้องชายก็หากับเมื่อ <laughs> แม่หากับเมื่อ แม่แล้วเมื่อหนึ่งเขา น้องชายก็ เมื่อเกลือหมู ได้บ่ ได้บ่หน่อย ตะกี้ทิพย์มานั่งตึกเบ็ดอยู่นี่เป็นประจำสมัยยังน้อย ลงไปหน่อยหนึ่งก็เป็นบ่อนที่ไปเอาหมักเดือตอนนั้นเด้ บ่ย้านบ่ตึกผู้เดียว
เอามาเลี้ยงเมื่อแล้วให้มันถือ
ฮะ
เมื่อแล้วให้มันถือ
อือหือ ป้าจักบาทนี่ฮะ
เอาเมื่อเลยได้ตามัน
เอออีแม่เมื่อฮะ
อันนี้วางเล่าเมื่อให้มันติดกัน
เออวางแล้วเมื่อไหมนี่เอาเมื่อละตาหนึ่งแล้วก็ตึกใหม่พี่น้องป้าจนกลายเคิงเลย
หาบ่สมอง ตาใหญ่ได้ตัวนั้น
บ่ได้มีไผมาตึกมาเนี่ย เออมันเลยถือ
ว่าปลาเข็งมาเลยนะ
น่าจะเอาอันเนื้อมันผูกใส่น้ำหน่อยเนาะ
โอ้แต่ขนาดเลยแล้ว
มันจะถือแล้ว
มันไม่ปลามาเลาะแล้วค่ะ
เออบ่มีไผมา เออมาถือไผสตึกอยู่เทิง
บ่มีปุ๊บ
คือว่าเห็นคนอยู่เลย มีแต่ปลางามๆเสื้อขีดีๆเฮ็ดปลาแดกมันจังแซ่บ
โอ้พอเขาจะเป็นแล้ว
งามยัง
งามอันนี้ค่ะ
งามเลยเหรอ
นี่มันเรียนกันมันป่า
มันลงมาแต่นาแซงมันลงมาแต่น้ำตัวนั้นนะ
ดีเนาะ มันมาเพาะแล้วนี่เหรอ ยังไง
แป๊บเดียวย่อแป๊บเดียวย่อเนาะ มันถือเลยนี่พี่น้อง
บ่ถือก็ได้แดงค่ะไปเว้นนี่บาทละถ้วย
เอา พอละช่วย
ถืออะไรล้อ ยกมาได้เหรอว่ามันเป็นจนว่า ใส่ ป่า
เจ้ามาใช่ไปเนาะ ผมด้วยพี่น้องข้าวจากสาง อันนี้มันบ่ได้มีขี้เหงื่อเล่นในป่าเฮาอันตึกกันสะดุ้งนะ เฮ็ดผสม
หัวจับตึกแง่นี่ก็ได้
ได้บ่ตึงแฮ
มันจะป่
ปลาหยัง
ากระบองฮะ
เออปลากระบอกอะไรติ แป๊บเดียวย่อแป๊บเดียวย่อเนาะ บ่ได้เอาอิหยังมาเอาเมื่อก่อน
สิเมื่อคือกันแล้วเขาจะหาหนึ่ง
สิเมื่อบ่ ไปเบิ่งทางเทิงก่อนว่า เขาเฮ็ดหยังอยู่เทิงเขาได้ปลาบ่ แม่นิสาก็ว่าสิเมื่อบ่หานอยู่ <laughs> ตอนนี้ 6:24 นาทีแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันยังแจ้งอยู่ แต่ว่าป้ามันถือเด้ อู้ไม่ดาดบ่หูบ่จักนี่โมอีแม่ คันทิพเอาลงนี่ <laughs> คนมาหลายเลยนี่ เจ้าคือสิบ่ฮู้ว่า ปลาลายบ่จัก หักซาแต่เก่าคันแม่นฝนตกแล้วเขาเจ้าก็มา หรือว่า เข้าไปตึกบ่อนอื่นก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าฝนตกแนวนี้หั้นนะบ่อึดแต่บ่อนสิ ตึกสะดุ้ง แล้วก็อยู่นี่หั้นนะพี่น้องคันปลาขึ้นช่วงกลางคืนนี่กลางคืนเขาเจ้าก็มานั่นเด้ มาตึกเด้ มึง ยันชงเปียกเปียกเลยเด้ หินใหญ่ แม่อีชาก็ได้จนใกล้เคิงเลยเด้
เขามาแต่เว้น
มาแต่แว่นยังอีแม่เอาเมื่อหันได้กระตาหนึ่งเลย เขาห้ากระตึกไหมเด้อค่ะ ก็ได้ลายเติบ ไพ่สายนะตึกแฮตึกอันนั้นอยู่พุ่น นี่พี่น้องอยู่เทิงก็มีคนสอนเดี๋ยวสิไปเบิ่งอยู่เทิงสิเมื่อแล้ววะเนี่ย ฮะ
ปาก
ทิพย์สิไปเบิ่งอยู่เทิงแล้วก็สิเมือเสียขี้ปลาตัวอยู่เฮือนหา ทิพย์ว่าสิเสียขี้ปลาแม่ทิพย์ บักหลาย <laughs> แล้วทิพย์ก็บ่ค่อยได้เสียขี้ปลาช่วยเขาเจ้าหั้นน่ะ อึบ นี่มาเบิ่งวังเทิง วังเทิงก็ <laughs> วังเทิงก็พอแล้วเด้อนี่ แหก็มี ก็เดี๋ยวเอาไผ
เอาก็
ถืกบ่
กำลังสอน
หากะมาติ อยากไปเบิ่งเด้เนาะ
กำลังมาเอาไปเลยมาโอ้
ฮะ
กำลังมาสอนกำลังสอนก็เลยมาโอ้ว่ะ
เขาก็ได้หลายเติบได้อยู่หลุมค่ะ
เรากำลังมานี่
ตึกสะดุ้งก็ถืกเด้
เรากำลังมานี่
บ่เขามาเฮิงเติบเลยเด้หักกับบ่ได้หลายบ่ได้เฮิงบ่ได้ป้าได้หลายอยู่เด้เนาะ ได้ถือคือกัน พุ่น ถือได้หั่นน่ะ พอๆกับอยู่หลุมเลยเบิ่งดูน่ะป้า
ไปดูถึงไล่กว่านี้ด้วย
ซ้ำกับกันนี่แหละ
ขั้นห้าบอกเคยเอาเอาบอกเป็นแล้ว
ฮะ
ขนาดนี้
ป้าเด้ฮักกะมาติกระถือได้หั่นน่ะ บ่ได้มีสะดุ้งบ่ตึก
เนาะ
เจ้าหน่อยคำเจ้าหน่อยก็แห้งสิขึ้นแล้วบ่ได้ถือไผมาบ่ บ่ได้ถือไผมา
บ่นะเอาเมื่อดูกันจะได้ก็เมื่อไปเอาลายดอก
พุ่น ไผอะน่ะบ่แม่นแม่เฒ่ากายบ่
ได้
แม่นบ่บ่ได้จื้อแล้วค่ะ น่ะไปตะลินขนาด
คือนะ
เมื่อก่อนพี่น้อง เมื่อสวยอีแม่รอ เสียขี้ปลาตัวอยู่เฮือน เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาแดกแซ่บๆเฮ็ดปลาส้มเนาะ มี FC อยากกินปลาส้มอยู่เด้ ปลาซิวน้อย ปลาซิวธรรมชาติเฮา พาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิตแต่ว่าที่บ่ได้ลงที่เป็นมิ่น อยากไปเบิ่งเห็ดปวกกับปานนั้นเด้แถวนั้น แต่ว่า มันอยู่ใกล้เติบ เห็ดปวกหั้นนะฝนตกมื้อเช้านี่ทิพย์ก็เลยว่าบ่ได้ไป หา สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็ สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายที่ติดตาม ตลอดมาเนาะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี